รองผู้ว่าครับ นะครับ พี่น้องครับ จับตาไปที่ฐานบั้งไฟอีกรอบหนึ่งนะครับ จับตาไปที่ฐานบั้งไฟอีกรอบหนึ่ง ผมจะนับถอยหลังให้สัญญาณนับถอยหลังนะครับ ห้า สี่ สาม สองหนึ่งจุดครับ ไปแล้วที่นี่ไป
ไปแล้วไปแล้วครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
มันเข้าบ้านครับมันเข้าบ้าน
ยังยังอื้นจักหน่อยพี่น้องยังอื้นจักหน่อย
ที่บังไฟเข้าบ้านนะครับ บังไฟเข้าบ้านนะครับ
อื้นจักหน่อยนะครับ ได้นะครับบั้งไฟกือบ้านเฮานะครับ นี่คือ ครับผมขอให้พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับ เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับ ค่อยๆเมื่อพี่น้องค่อยๆเมื่อนะครับนะครับค่อยๆเมื่อนะครับ
สุดยอด
หมดแล้ว
โอ้ย
เราบอกคือผมยายนะพี่มาเจอใหม่ปีหน้า
โอเค โอเค
ขอขอให้พี่น้องได้ตบมือให้คณะผู้จัดด้วยนะครับขอบคุณ
ต้นหอมมันคือโบย่านวะ
จบสมบูรณ์
แข็งขนาด
กระลุ้นพอมัน
สุดยอดวันนี้
หลานว่ากว่าเขาบังไฟล้านขึ้นงามขนาด
โอเค ได้อยู่ไหมบ้างโอ้ย
ท่านประยูรนะครับที่จุด
ว้า ขึ้นแบบอุ้ย
รวยทุกคนนะครับ
ย่าน
ครับผม กราบขอบพระคุณนะครับท่านรองผู้ว่านะครับที่ท่านเดินให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีวันนี้
วันดีฟรีได้แล้ววันนี้
คนห่อเมื่อละ
คิมคิม ข้อมือ
โอ้ย